ช่วยกันนะครับ มาดูครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่ที่ 46 ครับประเภท 30 ฝีพายท้องถิ่นครับท่านผู้ชม มาดูครับนสรุ่งแสงช33ครับรับผิดชอบล่องน้ำแดง เพชรขมูล ในรูน้ำหนึ่งมันนะครับท่านผู้ชมในรูน้ำน้ำเงินนะครับเพชรขมูล เป็นคู่เที่ยว 46 ครับเพราะว่า เอาแล้วครับขณะนี้ เรือทั้งคู่ เริ่มอวยหัวเข้าทุ่นแล้วครับท่านผู้ชม จับตาดูดีๆครับค่ำมามืดมาไม่เห็นแล้วท่านผู้ชม
ก็เป็นเรือท้องถิ่น นะครับเป็นชายเล็กเนาะอาจารย์ปุ้ยเนาะ เป็นชายเล็ก
ใช่ครับ
เป็นชายเล็ก
คู่ที่ 46
30ใบพาย ลุงแสงชอ33กับเพชรขมูล
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าหน้าที่ เรือเร็วครับเรือท้องแบนสุดยอดเลยครับวันนี้ถือว่าท่านทำหน้าที่ ช่วยพวกเราครับทุกส่วนทุกฝ่ายขับเคลื่อนด้วยดีครับในช่วงภาคบ่าย
มือว่านเมื่อก่อนข่อยพยายามเบ็ดกบข่อยเห็นไฟอันนี้แมบแมบอยู่ทางซี่ข่อยละแลนมาสั่น
<laughs>
ข่อยย่าน
ว่าแม่นผีเป้าสันติ
หมอ ก็ไม่ย่านดอกผีเป่า ก็ย่านตะกระเทยเป่าเนาะ
<laughs> โอ้ย แต่นาย เอาเลยครับท่านผู้ชมเข้าทุนเข้าที่เรียบร้อย นะครับเป็นเที่ยวที่
ที่6
ขยับมาที่เที่ยวที่46ครับ ท่านผู้ชม เอาแล้วเป็นท้องถิ่น30ครับท่านผู้ชม เป็นหน้าที่ของนางสาวสายรุ้งช33ครับเจอเพชรขมูล <laughs> เอาเลยครับโรยตัวลงมาช้าๆ <laughs> ก็พยายามจะ บอกกับพี่น้องด้วยว่าพี่น้องฟังอยู่หรือเปล่านะครับก็แค่ได้แค่ยิ้มให้กันแหละฮะนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชม โรยตัวลงมาช้าๆโอ้วันนี้ต้อง ยกยอดความดีให้ทีมงานจุดไล่เรือนะครับวันนี้
ครับ
สุดยอดจริงๆ
ครับผม
โอ้โหถ้าไม่งั้นไม่จบแน่นอน
ใช่
ใจเอามากๆเลย
โอ้สุดยอดครับ
ถามว่ามีน้ำดื่มไหมจ๊ะ มีไหมฮะ
ล่องเรือไปหารัก สักคนสุดยอด
สัก
รวยหรือจน
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ครับผม
อย่างนี้แหละนะครับที่เราเห็นแล้วก็ภาพประทับใจ
ใช่
จากเทศบาลกุมภวาปีของเรา
ครับผม
ท่านนายกท่านรองท่านเลขาที่ปรึกษาท่านสททุกเขต
ใช่
ก็นั่งอยู่เห็นรอยยิ้ม
ครับผม
นะครับพี่น้องช่วยกันดีมากเลย
เราเมื่อกี้ท่านเป็นห่วงเราเรื่องที่พัก
คือแข่งเรือเสร็จ
ครับผม
คณะผู้บริหารก็จะไปเลี้ยงม้าหมุนคนละรอบ
โอ
โอ้้
ย
ย <laughs> คืออวยความกันแต่ว่าเดี๋ยว
มันย่านวินแม่ค่ะ นางขอเด้งดึงสักค่ะ นางย่านนางวิท เนาะขอบคุณครับทีมงาน พรุ่งนี้ก็ขอให้ขยันแต่เช้าอย่างนี้นะครับขอบคุณจริงๆทีมงานจุดไล่เรือครับขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณทีมงานประสานงานนะครับทีมงานพลวิทยุนะครับที่ช่วยกันดูแลมาบอกกันบ่อยครั้งว่าเป็นเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ถ้าไม่งั้นพวกเราก็ไม่สามารถจะขับเคลื่อนได้นะครับเพราะว่าพวกเราไม่อยากให้มีการผิดพลาดเรื่องการพากเรือนะครับขอบคุณอย่างสูงทีเดียวนะครับทั้งจุดปล่อยทั้งจุดเส้นชัยด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายขอบคุณทีมงานฝ่ายปฏิคมครับให้น้ำให้ท่าให้ขนม ให้น้ำตาลสดมากินนะครับทำให้พวกเรามีแรงเดินได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้ย นี่อะไรยังมาถือว่าขอบคุณค่ากันอยู่นี่แหม่ นี่ เขาว่าเป็นผู้ใส่พ่อแห้งเนาะยังสิมาส่วนเขาเป็นแม่แห้งเสยอยู่นี่แหม่
เอาก็นั่งกับขอบคุณเลยเนี่ยแหละ
โอเต้ค่ะ
คันว่าขอบคุณก็ที่ว่าใจแรงบ่มีน้ำใจอีก
เบิ้งกล้าม ออกมาแล้ว
อ๋อ
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเที่ยวนี้เที่ยวที่46มาใช่ตลกนะครับพี่น้องครับประเภท30ใบพายทองติดมาดูที่ว่าเรือลำนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเขาบอกบุกกันแหลกลานบานหรือถ่ายเลยทีเดียวลุงแสงเจอกับเพชรขมูลใส่กันมาเรือขับลูกคุณพี่น้องจากบ้านหนาแบกเจอใครไม่เจอจะเจอกับนางสาวลุงแสงจอ33เปล่าเรือช่างดีว่าเอาแล้วไว้เที่ยวนี้ช่างก็ช่างเจอช่างช่างเจอช่างละเที่ยวนี้ใส่กันมาจ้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 าสายน้ำแตกกระสานสารเสียเลยทีเดียวเลยจ้
จ้า
ของจริงแล้วก็ท่านผู้ชมใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเส้นเห็นกระจายกลายเป็นหมอกน้ำกระชอกออกทางคอไม่รีไม่ร้อนก็ท่านผู้ชมใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้มาดูสิว่านอสอรุ้งแสงชอ33กับเพชรคำมูลใครจะอยู่ใครจะไปกำลังบุเบียดจี้กันมาเอาละเว้ยเอาละวะใส่เกียร์สี่บดบี้จี้กันไปเสียเกียร์ห้าคงคาแทบระเบิดเกิดเป็นไปใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไว้ใครจะหนีจดจ้องดูให้ดีเที่ยวนี้มีเฮแล้วก็ท่านผู้ชม
า
จะได้เฮละพาสารเพหรือไม่ถึงจังหวะนี้ทางด้านพี่น้องจากนั่นแหละครับผู้ใหญ่วีรพจน์เริ่มจะบอกว่าไม่ไว้วางใจเริ่มเคาะแล้วก็ดึงยาวดึงยาวตีแรงแสงหนีมาครับเพชรขมูลทางล่างนอสอยังเป็นนางสาวลุงแสงก็ไม่ยอมลดลาวาศอกเหมือนกันสู้ด้วยใจสู้ด้วยหัวอกหัวใจอย่างจริงๆจังๆแล้วก็เบียดเสียดสีตีแรงแสงขยับขยับจะทันหรือไม่ทันเนา
เลยว่าแบบนี้เรียกว่าไม่ถอดใจแล้วครับท่านผู้ชมว่ายังไงลุงแซงแซงลุงโอ้โหไม่ถอดใจง่ายๆพยายามเบียดขึ้นมาพยายามเบียดขึ้นมารู้ชะตาตัวเองว่าทำยังไงก็ไม่ชนะแต่ก็พยายามไม่ลดละความพยายามพยายามเบียดขึ้นมาพยายามเบียดบี้พยายามเบียดจี้พยายามจี้จี้จี้มานั่งไม่ทำมาแล้วเป็นขมูลพยายามขยับนี่พยายามขยับหนีรู้ดีว่าตัวเองชนะสุดท้ายก็ทางพายหงายมือสุดท้ายก็ไหลเรือ
ลึดลึดลึด
ไหลเรือ
ลึดลึดลึด
ไหลเรือ
ลึดลึด
ไหลเรือ
ลึดลึด
ไหลเรือ
ลึดลึด
นี่มันจังแมนซีเทียนี่สุดท้ายก็
ว่าแล้วลุงแสง
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
อุ้ยมานับขากแท้
ให้แดงได้ว่าจักเทียนั้นลึดๆนี่
เก่ง
อุบาทไว้
นั่งถามเนี่ยมันไหลยากปานนั้นที่ไหลเลื่อน
หมอมันติดข้อ
เอา
ขนม กินขนมบ้านคืนก็พากันพา
เจ๊
เอาแล้ว
กว่านี่
เบิ้งเจ้าเบิ้งดีๆบัด
บาด เอาแล้ว
เจ้าเคยเห็นบ่กลุ่มบอกว่าท่านนายกบอกว่าเป็นไหนคือซาแท้
ผู้ใดก็ไปซ่าแท้
เอาตำรวจลงไปไล่เลยบัด
เอาตำรวจไปไล่เลยเอาเลยหัวหน้า นั่งเห็นด้วย
บุ๋ย เอาเจ้าหน้าที่ไปบัตร เอาเลยแล้วค่ะ
ลำดับต่อไปครับ เป็นการประกาศผลการแข่งขันนะครับ เที่ยวที่ 46 ระหว่างรุ่งแสงกับเรือเพชรขมูล ผลการแข่งขันนะครับก็เป็นเรือเดียล่องน้ำสีน้ำเงินเพชรขมูลเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชม เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกที ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อย เที่ยวเรือเรือน้อยเข้าทุกที ขณะเดียวกัน โอ้พระอาทิตย์ก็เริ่มรีรำไร เกือบจะมองไม่เห็นแล้ว พี่น้องจ๋ามัวชักช้าไม่ได้แล้วต้องขยับแล้วครับเวลาน้อยแล้วครับท่าน เข้าทุนเข้าที่เที่ยวนี้เป็น
43ครับผม
เที่ยวที่43ครับท่านผู้ชมตามสูจิบัตรเป็นหน้าที่ของขุนแผนหนองบัวซอ
จัด
พรทิติโก ล่องน้ำแดง เจอกับเจ้าย่ามานีนาวา อยู่ทุ่นปล่อยแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มจะมองอะไรจะไม่เห็นแล้ว <laughs> หมอกก็เริ่มจะกระปิดกระปอยลงมา
อ่า พูด
แต่ว่าพี่น้องชาวกุมภาวายังไม่ไหนไปหนี
ห่วย
ยังไม่หนีไปไหน
ยังอยู่กับลูกทุ่งพันข้าวเหนียวแฟนพันแท้
โอ้
ขอบคุณครับ ที่พวกเราไม่ทิ้งกันนะครับ
สุดยอด
สาเหตุเพิ่นบ่ลุกไปใส่มาใส่บ่แม่นว่าเพิ่นอยู่น้ำเฮาดอก
แมน
เกี่ยวกินตีนเพิ่นลุกบ่ได้ นางมาแต่มื้อเช้าลุกไปใส่ก็เป็นจังได๋บ่เกี่ยวกินตีนปะนะ
ครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับวันนี้ที่ร่วมด้วยช่วยกันครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกส่วนทุกฝ่ายเลยนะครับวันนี้ทีมงานลูกทุ่งพันเงินเหนียวก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีครับขอบคุณมากมายครับผม
ครับผม ครับผม ครับ
เรารับประกันความมันครับพรุ่งนี้ เรือยาวใหญ่แล้วก็40โอเพ่นท้องถิ่นชายเล็ก
ครับผม
หญิงเล็กชายใหญ่ นะครับพรุ่งนี้สนุกแน่นอนครับสนุกแน่นอน
มีครับ
ก็พรุ่งนี้ก็คงจะชิงประเภท30ท้องถิ่นแล้วก็40ท้องถิ่นครับแล้วจากนั้นก็จะชิง40ทั่วไป55พรุ่งนี้นะครับติดตามชม
เอาแล้ว
เรือพรุ่งนี้สนุกแน่นอนตื่นเต้นด้วยเร้าใจด้วย เวลาก็พยายามขยับช่วยกัน
อ๋อ
โอ้ย ตักน้ำมา หมด เฮ้ยปลุกน้องแน่นี่กระได
มาแล้วครับท่านผู้ช
เอาละเว้ยเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจกับผีน้องเอ้ยมาดูเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบที่ว่าใส่ระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวทีนี้จะว่าหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายดูออกบอกได้มาเที่ยวนี้ระหว่างขุนแผนระหว่างขุนแผนแสนสถานเจอใครไม่เจอดันมาเจอกับอ้าวตอนนี้เรือจะน็อตหลุดแล้วตอนนี้ผีน้องก็จะเอายังไงหนอเจ้าย่าเจอกับขุนแผนหนองบัวซอตอนนี้ยังหลียังรอกันอยู่
ม
ยอมแพ้แล้ว
ประคับประคองน้องพี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราต้องมาดูแล้วครับว่าเรือที่เกิดอะไรขึ้นหนึ่งเรือล่องน้ำสีน้ำเงินได้แก่เรือเจ้าย่าจะมาถึงไหมหนอหรือว่าเกิดอะไรขึ้น
โซตก
มาดูกันต่อจ้า
ต้องแม่นโซตกคันเป็นแบบนี้ บ่มาไม่แสดงว่าโซตก อันนี้เราไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คงจะดูจนกว่าเรือจะเข้าเส้นชัย
มาลำเดียวเลยครับมาลำเดียวเลยมาง่ายๆขุนแผน
บอก
ขุนแผนไม่กลัวอยู่แล้ว ขุนช้างขุนหมื่น แล้วก็ขุนศรีขุนพัน มาแบบสบายสบายแล้วครับขุนแผนหนองบัวซอเพราะว่าเจ้าย่านั้น ก็จะยอมซีโลราบ นะครับเที่ยวนี้ คงจะไม่มีแรงแซงมาไม่ได้ เราก็ไม่ว่ากันแล้วครับเพราะว่าเรือมันหลายเที่ยว นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ของเราก็ ดูรอบห้วยสายด้วยนะครับเที่ยวที่ 50 ถึง 54 นะครับก็ดูด้วยนะครับถ้ามีการสลับร่องน้ำถ้ามันค่ำ เราก็มีการ แก้ นะครับสุญญบัตรปรับตามความเหมาะสม
ใช่ครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเพื่อความเหมาะสมกับเวลานะครับ
นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับสักครู่หนึ่ง เราจะเล่าให้ฟังนะครับ
มาครับเจ้าย่าก็มาเรื่อยนะครับ อะไรจะเกิดก็เกิดครับแต่ว่า ด้วยสปิริตครับ นี่ ขึ้นว่าชายนะครับ เกิดเป็นชายก็ต้องไว้เลยนักสู้ลูก นี่นะครับตั้งตัวนี้นะ มา เกิดเป็นชายก็ต้องไว้เลยนักสู้
เออ
ให้เขารู้ว่าชายจริงหญิงพยอง
เออ
เกิดเป็นชายต้องมีไม้เด็ดให้ทดลอง
เออ
ทุกคน ต้องผู้ชนะนั่นแหละชายมาลูกหลามา
มาขอจับมือหน่อย
ใหญ่ทายุปีเส้นชัย
มาขอจับมือหน่อย โอ้โหคมมากเลยคมมากแต่อย่าจับแรงเดี๋ยวมันจะบาดข้า
ขอบคุณเยอะขอบคุณด้วยนะครับขุนแผน น้อง คุณเยอะๆขอบคุณมากมายนะครับ บ่มีผู้อยากไปเล่นทางทักไก่ทัศแบงนะบ่วันที่ 16
เอาแล้วครับมาดูลีลาบ้างไม่ทำมาแล้วอาจเป็น
ที่แรกน้ำมันบาลงมาได้อะ มาลงมองดีมันเลยตรึดไปเลยสิ ยอดสองที่อย่างน้อย ผลก็คือ เป็นขุนแผน น้องบัวสอบเป็นฝ่ายชนะนะครับเที่ยวนี้ เที่ยวต่อไปครับเที่ยวต่อไป
คู่ที่ 44 ครับเหยียบทุ่นแล้วลงพายแล้วจาน
เอาละครับท่านผู้ชม ดูจากสูติบัตรครับเป็นเที่ยวที่ 44 เที่ยว 44 นั้นเป็นหน้าที่ของ ลูกปูโน สุวรรณหงษ์ครับ ร่องน้ำแดง เจอกับธิดาหงส์คำ ร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้ มาแล้วจ้า
เอาละพี่น้องเอ๋ยมาดูกับเที่ยวนี้สองพลังหนุ่มใส่กันมาแบบเต็มๆเลยทีเดียวมาตรฐานนี้เตือนขับเคลื่อนลงแรงกันสัตว์ดูแรงสปีดนี่ตัวที่หางออกมาโกขาแทบระเบิดเกิดเป็นไปแล้วท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับเที่ยวนี้ลูกปูโนกับ
ธิดาหงส์
ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วทีเดียวใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเส้นเด่นกระจายกลายเป็นหมอกน้ำกระชอกออกทางคอไม่รีไม่ร้อนแล้วท่านผู้ชมใส่กันมาแบบโป๊ะจะจะแล้วจ้า เอามาดูกันครับเที่ยวนี้หลังจากให้น้ำให้ท่ากันแล้วถ้าเป็นมวยก็ยกสี่ยกห้ายกห้ายกแจงส่วนยกห้าแล้วก็ยกใส่ก็คู่เอาหอมมาถึงตรงนี้ว่ายังไงทางด้านของนี่แหละครับของที่ดาวของขับเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีตีแรงแซงหนีมาจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลงไปแล้วสองท่านสงสัยจะไปดูเหตุการณ์ไม่ปกติอะไรเกิดขึ้นได้
ขึ้นแล้วเรียกว่าใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงท่านผู้ชมอุ้ยไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงร่องน้ำสีแดงเริ่มจะแข็งซ้ำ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 ไม่ใช่มาหรือไหวไหวเอาแล้วเริ่มขยับขยิบปีกันมาไม่ธรรมดาแล้วเริ่มบี้เบียดเสียดสีเริ่มเบียดจี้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  กันมาแล้วจ้า เอาแล้ววะธิดาหงส์ครับเริ่มฉีกตัวหนีนางออกมาแล้วท่านผู้ชมเอาดูดีๆครับลูกปูโนกำลังสปีด
กำลังสปีดอินแข่งมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงครับจะหนีได้หรือไม่ได้ธิดาหงส์ครับจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม
แข่งขึ้นมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงครับจะหนีได้หรือไม่ได้ธิดาหงส์ครับจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
่
จะหนีได้ขนาดไหนหนีได้หนีไปตั้งแต่แถวมาว่าจะไงธิดาหงส์ประเภทเรียกจากฐานของพจน์ว่าหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่นี่ละมวยหงส์ลูกปูโนรวมเบียดเสียดสีมาเริ่มสับแล้วปกน้อยเริ่มก็นายท้ายเปิดมาแล้ว
สุดท้ายก็
หมดเกียร์ว่าง
ทางพาย ไหลเรือ เรือไหล ไหลเรือ ไหลเรือ ไหลเรือขอเกินคำสั่งหนึ่งทีนะคะ
แล้วก็พูด
ลึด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 
เข้าเส้นชัย
ไอ
ครับผมขอบคุณครับ มาเราฟังการประกาศผลครับกับเที่ยวที่44ครับท่านผู้ชมครับ
กับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 44 ลูกปูโนสวัสดิ์หกร่องน้ำแดงพบกับธิดาหงคำร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับก็เป็นเรือธิดาหงคำเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชม ก็เรียกได้ว่า เมื่อเช้า เราใจเย็นเกินนะครับ เพิ่งมาใจร้อนเอาช่วงบ่าย
คู่ที่45นะอาจารย์
มาเจอเที่ยวที่45ท่านผู้ชม45นั้น ร่องน้ำแดง เป็นเรือหงแสนเมืองลูกปูโนครับร่องน้ำแดง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นเรือเทพพริตครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้ท่านผู้ชมครับ
เอาแล้ว มาดูกันท่านผู้ชมครับเที่ยวนี้ ระยะทางพิสูจน์มาคงคาพิสูจน์เรือครับขณะนี้เรือทั้งคู่เทียบทุ่นแล้ว
ฝากไปถึงเรือสตรีนะฮะเรือผู้หญิงนะครับบรรจุฝีพายค่ำแล้วไม่ต้องใส่หมวกก็ได้จ้าขึ้นไปเลยจุดปล่อยฮะ
เที่ยวที่
พวกเราจะรอดู
47 แล้วก็เที่ยวที่ 48 มันแมนบ่หลับเพราะไงมุกว่าจะไปมาเข่าเรียบไปหนึ่งเข่าเรียบไปนะ
ครับผม
โอ
ไม่
้
เว้ย ใจพอดี ปุ๊กกันใช่ไหม
มาแล้วก็ท่านผู้ชม
เอาละครับเรียกว่าใส่กันมาแต่ออกทีเดียวโอ้โหไม่ธรรมดาน้ำกระชอกออกทางคอเล่นล่อแบบนี้ใส่มาเต็มเต็มจัดหนักๆใส่กันแบบอึกกระทึกคึกโคมฝาสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนออกมาแรงกันสัตว์มาแรงเต็มสปีดสุดเขตความแรงเริ่มขยับขยี้เริ่มเบียดบี้เริ่มเสียดสีกันมาใส่กันมานักใส่มังนวงจวงจำพายใส่มาลึกๆใส่กันคอตระชึกใส่กันมาชึกๆแล้วจ้า
แม่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวก็ท่านผู้ชมมองดีๆครับคู่นี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้ยังคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปเป็นไปหงแสนเมืองหรือว่าเทพพนฤทธิ์เอาดูดีๆครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาดซาดเซ็ตเด่นกระจายกลายเป็นหมอกท่านผู้ชมใส่เกียร์สี่บดบี้จี้กันมาใส่เกียร์ห้าคงคาแทบระเบิดเกิดเป็นไฟใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไวใครจะหนีจดจ้องดูให้ดีเที่ยวนี้มีเฮแล้วก็ท่านผู้ชม
จะได้เฮละภาษาระเพหรือไม่ครับพี่น้องชาวเรือก็มาชมกันเพราะว่าหนักๆแน่นๆเหมือนกันเพราะว่าเทพฤทธิ์สิงห์ร้ายจากนครพอไม่ยอมลดราวาศอกให้ทางด้านของหงแสนเมืองเที่ยวนี้ว่ายังไงเริ่มหนีจะหนีได้หรือไม่ส่วนทางด้านของเทพฤทธิ์ก็หนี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 มาว่ายังไงเทพทองคำเอาเบียดมาแล้
มาถึงตัวนี้ดูออกบอกได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่พี่น้องชาวเรือครับจับตามองกับเที่ยวนี้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีพระเถรเนรถีดูแล้วไม่เสียอาบัติสัตว์กันไปแบบเต็มที่ทีนี้ที่ว่าหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครใหญ่ใครอยู่เอาละเว้ยใครจะเป็นผู้สนามจริงใครจะเป็นที่สามเก้าหกแสนเมืองเทพฤทธิ์กูกีสุสีกูกีสุสีกูกีสุสีและสุดท้ายก็
ว
รวด
รวด
เข้า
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 เส้นชัย
เส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 45 หงแสนเมืองล่องน้ำแดงพบกับเทพฤทธิ์ล่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงิน เทพฤทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
ท่านผู้ชมครับจากนี้ไป มาดูกันต่อนะครับเป็นเที่ยวที่47โดดข้ามมาเลยนะครับ47นั้น เรือร่องน้ำสีแดง เป็นเรือประเภทสตรีฮะเชิญที่จุดปล่อยเลยเป็นเรือเพชรคำมูลครับร่องน้ำสีแดง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นเรือเทพวรคุณครับแล้วฝากไปยังเที่ยวถัดไปครับ เป็นเที่ยวสุดท้ายในรอบนี้ ธิดาหงคำแดงครับ เทพฤทธิ์น้ำเงินเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับเทพวรคุณครับขึ้นไปเลยครับเพราะว่าเพชรขมูลนั้นขึ้นไปรอท่านแล้วนะครับ ด้วยความเคารพครับเพชรขมูล ขึ้นไปด่วนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ มืดแล้ว